10 Fight 10 นะฮะสำหรับคู่เมื่อคืนคู่ที่ 10 ต้องบอกว่าให้เต็ม 10 เลย
เต็ม10จริงๆสำคัญกว่านั้นคือเป็นอีกหนึ่งคู่ที่โดนจับตามองเพราะว่าเก๋าจริงๆทั้งสองท่านอายุรวมกัน90ค่ะ
นั่นนะฮะเริ่มต้นจากทีมของพี่กำปั้นบาซูวัย 42 ปีจากทีมแบล็กนะฮะปะทะกับพี่หนุ่มคงกระพันวัย 47 จากทีมไวท์นะครับเปิดโชว์กันมีแบบโอ้โหวงบาซูมีทีป๊อป 90 นะฮะมีพี่อิกวงฟลายมาร่วมด้วย ยกแรกต้องบอกไม่มีใครยอมใครนะครับออกหมัดรัวใส่กันนะฮะเดินหน้ายก 2ปะทะกันแบบไม่ปล่อยและยกสุดท้ายนี่ก็สู้กันจนวินาทีสุดท้ายก่อนหมดยกครับ
คือจะบอกว่าทั้ง3ยกเต็มที่มากๆแน่นอนมีเซมีมึนเพราะหมัดแต่ละหมัดนี่บอกได้เลยว่าพี่หนุ่มคงกระพันเขาก็ไม่ธรรมดานะไปแต่ละทีนี่หน้าหงายอัดแต่ละทีนี่โอ้โหแลกกันมันสุดมันเลยค่ะผลค่ะคะแนนของเราก็เป็นเอกฉันท์
หมัดหนัก ดูดิ ครับ พี่หนุ่มคงกระพันจากทีมไว้ชนะคะแนนไป 29-28 ทั้ง 3 กรรมการเลยนะฮะไปฟังจากปากของผู้ชนะรู้สึกยังไง
เชิญค่ะ
ก็พอใจครับ เพราะว่าก็สามารถชนะมาได้ <laughs> เฉียดฉิวทุกคนบอกว่ามันมาก ก็เราก็รู้สึกว่ามันเพราะว่า ก็เหนื่อยมากเพราะยกสุดท้ายเนี่ยพยายามที่จะเอา3แต้มให้ได้ แต่กำปั้นก็เป็นคนที่แข็งแรงมากนะครับ แล้วก็มีหมัดที่หนัก พี่หนุ่มก็โดนไปหลายหมัดแบบ <laughs> มึนเหมือนกัน เราก็บอกกันแหละคุยกันว่าจะต่อยให้สนุกนะครับ ให้คนในรุ่นเรารุ่นพี่หนุ่มเนี่ย40 กว่าเนี่ยได้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆ คุณอย่าท้อแท้สิ้นหวังกับสุขภาพร่างกายนะ ถ้าเกิดว่าคนอย่างพี่หนุ่มทำได้ทุกคนทำได้ ก็รู้สึกเลยว่าเขาก็แก้เกมมาดี พออยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาก็จะออกหมัดชุด 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ทำให้เราแบบเสียจังหวะ คือด้วยความที่เราแบบบอบบางกว่านะ ก็พลังสู้ไม่ได้ เพราะนั้นเราพี่หนุ่มก็เลยต้องอยู่ห่างๆเขาก็ดีใจว่าเราหยุดความพ่ายแพ้ของทีมไว้นะครับ เพราะว่าเราแพ้มาหลายแมตช์แล้วก็ทำให้กลับมามีลุ้น คือถ้าพี่หนุ่มแพ้ในแมตช์เนี้ย จบเลย แต่คราวนี้เนี่ยก็ทำให้กลับมามีลุ้นว่าเราสามารถมาตีเสมอได้นะครับ ก็ดีใจครับ
เป็นหนึ่งคู่ที่กดดันโดนจับตามองมากๆเพราะว่าคะแนนห่างกันเยอะไงเมื่อวานตอนเช้าเราพูดกันแต่ล่าสุดคะแนนเป็นยังไงคะ
ใช่ครับ ทีมแบล็กนำทีมไว้อยู่เป็น 10-7 นะฮะเพราะฉะนั้นทีมไว้เนี่ยความหวังที่ดีที่สุดคือแมตช์ต่อไปแมตช์สุดท้ายต้องชนะน็อกให้ได้3คะแนนจะได้เสมอเขา
ใช่แล้วค่ะทีนี้เมื่อกี้เนี่ยเราฟังจากปากพี่หนุ่มผู้ชนะเมื่อวานนี้
ครับ
กำปั้นต้องสำนะเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ลิงลมเป็นคนไวและสำคัญกว่านั้นคือความตั้งใจของเขา 5-6 เดือนติดในการซ้อมไม่ธรรมดาเชิญค่ะ
สุดๆเชิญครับ
โอ้โห เต็มที่มากๆครับ สุดๆ จริงๆครับเรื่องนี้สนุกมากครับ แล้วก็วันนี้จริงๆแล้วได้ขึ้นเวทีเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้วนะครับ ว่าตัวเองรู้สึกว่าแข็งแรงกว่าตอนอายุ 30 อีก ในการฝึกซ้อมมวย 5-6 เดือนที่จริงจังที่ซ้อมมาครับผมขึ้นมายกแรกก็ล้มไปด้วยก็สึกช็อกตัวเองเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นแรงเหวี่ยงเลยฮะแล้วก็กลับมาสมาธิในยกที่2ครับก็โอเคพอได้ พอยกที่ 3 ก็ พี่หนุ่มแข็งจริงๆครับแข็งจริงแล้วเราก็มีอาการรู้สึกว่าเริ่มเหนื่อยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมอยากให้มีเวลาเพิ่มอีกสักนิดนึงนะฮะอาจจะได้แก้คืนบ้างอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้ว มันมากแล้วก็ยอมรับผลการตัดสินครับแล้วก็ happy กับพี่หนุ่มแล้วก็ตัวเราเองด้วยครับผมนักมวยไม่เท่าไหร่แต่ทีมเชียร์นี่สุดยอดมากครับผมมาให้กำลังใจกันทุกคนพี่โจอี้ขนาดป่วยแกก็ยังมาน้องเดบี้ก็มาร่วมโชว์กับเราในวันนี้ด้วยเป็นทีมของยุค 90 ด้วยเพราะว่านักมวย2คนอายุรวมกันก็ 90 พอดีแล้วก็พี่หนุ่มก็เป็นนักร้องในยุค 90 เหมือนกับพวกเราโตกันมาในยุค 90 เหมือนกันก็เลยเป็นทีม 90 ครับผมคะแนนเราจากนำ4ตอนนี้เหลือ 3 ก็ต้องน็อกเท่านั้นถึงจะเสมอพี่แขกเขามีทีเด็ดครับยังไงเราก็ยังจะมีความหวังว่าเราจะครองถ้วยแชมป์แน่นอนปีนี้ครับผมมาช่วยเชียร์ให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับมาดูกันเยอะๆเป็นแมตช์สุดท้ายด้วยมีทีเด็ดแน่นอนครับผม
ขอชื่นชมจากหัวใจเลยนะคะคุณกำปั้นนะคะเพราะว่าเขาซ้อมหนักมากแล้วเขาก็สู้เต็มที่ด้วยนะคะแต่ครั้งนี้เป็นเอกฉันท์แล้วก็พี่กำปั้นเขายอมรับค่ะ
ครับ เป็นไปตามเป้าคือสนุกจริงๆนะฮะ
ใช่ นี่คือคู่10แต่คู่สุดท้ายบอกได้เลยว่าโอ้โหจับตามองให้ดีๆไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันค่ะ
บิ๊กแมตช์แน่นอนนะครับคู่สุดท้ายของเรานะฮะฉีกทุกกระแสแหวกทุกแนวครับเอ็กซ์ทิตินันเจอกับรัศมีแขของเรานะฮะอ่ะถามคนแรกก่อนเลยพี่เอ็กซ์นะฮะตอนนี้พร้อมขนาดไหน
เชิญค่ะ
มาเต็มที่พี่เข้าไปเต็มที่ก็ความพร้อมตอนนี้พี่พร้อมแล้วครับแล้วก็ซ้อมมาหนึ่งกว่าเกือบปีเนี่ยผมเชื่อว่าแขกเขาก็มาเต็มที่ผมเองผมก็ไปเต็มที่เพราะว่าเราสองคนเลือกแล้วที่จะมาเล่นกีฬามวยกันมีลุ้นครองแชมป์ร่วมทั้งคู่ก็พี่ผมทั้งคู่ครับก็ทำเต็มที่แล้วผมชื่นชมทั้งคู่เลยครับเอาไปว่ากันบนเวทีครับยังไม่อยากพูดเลยตอนนี้ว่าเดี๋ยวเอาที่อยู่ที่จังหวะแล้วก็โอกาสถ้ามีจังหวะมีโอกาสผมทำแน่นอนครับก็อยากจะฝากว่าสู้ๆครับเรามาสร้างบันทึก ความทรงจำในชีวิตของเราให้มันสวยงามแล้วก็บนเวทีก็เต็มที่ครับ9นาทีเท่านั้นทีมไว้ครับไม่ต้องเสียใจครับเดี๋ยวผมจะเอา3แต้มคืนมาให้ได้
เอาแล้วพร้อมมากๆนะประกาศเลยจะเอา3แต้มมาให้เราให้ได้ว่างั้นนะคะ
นี่ประกาศกร้าว ครับผมมาต่อที่พี่แขกันบ้างดีกว่าท่านี้เขามั่นใจขนาดนี้แล้วพี่แขล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
จ้ะ เชิญค่ะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็เป็นของเราละเวทีนี้ต้องเป็นของเราละ มันจากที่พร้อมแล้วมันยิ่งพร้อมไปอีกมันอยากขึ้นเวทีละโอ๊ยเก่งมากเก่งทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็นกำปั้นกับพี่หนุ่มอย่างพี่หนุ่มนี่แขสนิทด้วยเลยก็โอ้โหเห็นดีใจนะก็เป็น inspire ให้เราจากคนที่อายุเยอะขนาดนั้นแล้วที่แบบดูแลร่างกายตัวเองแล้วแบบเป็นไอดอลให้ลูกเขาได้แล้วเขาแบบได้ชัยชนะในวันนี้สุดยอดมากส่วนพี่กำปั้นเองเนี่ยด้วยที่เราซ้อมกันเราก็สนิทกันมาพักหนึ่งเราจะรู้หมดเลยว่าโอ้โหกว่าพี่กำปั้นจะมาถึงวันนี้ได้เขาต้องผ่านอะไรมาเยอะมากแล้วพอวันนี้สิ่งที่ทุกคนภูมิใจมากที่สุดในทีมดำก็คือพี่กำปั้นสามารถยืนได้แล้วก็ยืนได้ทั้ง3ยกของแขสบายๆฮะแต่ว่า อยากให้คนดูสนุกมากกว่าด้วยตัวเราเองเราเริ่มต้นจากศูนย์เราไม่ได้เป็นนักมวย นะฮะแต่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองจนเรามั่นใจมาถึงตรงนี้แล้วเราก็อยาก performance ให้ดีที่สุดเด็กดูค่อนข้างเยอะแล้วแขเจอเด็กเยอะมากเวลาแขไปวิ่งข้างนอกน้องๆพูดถึง ใช่ Ten Fight Ten เพราะฉะนั้น เราคือตัวอย่างละเราต้องทำมันออกมาให้ดีที่สุดขาวสะอาดที่สุดฮะชัยชนะไม่ใช่สำคัญเพราะว่ากีฬามีแพ้มีชนะอยู่แล้วนะฮะแต่ มันอยู่ที่ว่าเราทำที่สุดหรือเปล่า แค่แขแบบทำดีที่สุดแค่นั้นแข happy แล้ว
ถูกต้องแล้วรัศมีแขของเราเธอเต็มที่มาก ๆ และรัศมีเป็นนักกีฬาค่ะ
ครับ
เล่นทุกประเภทเลย สุดยอดจะต้องติดตามนะคะ2 ทุ่ม 5 นาที วันจันทร์หน้าคู่สุดท้าย 11 นี่คู่นี้ต้องติดตามเลยนะจ๊ะ
บิ๊กแมตช์ของเรานะครับ มันแน่นอนจันทร์หน้าครับผม